อาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อาจารย์ครับแนะนำตัวให้รู้จักนิดนึง
ผมเดิมชื่อชูศักดิ์นะครับ อาวโต ตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นชยานันท์ อาวโต เมื่อปีประมาณสองห้าสามแปดนี่แหละ
ครับผม อาจารย์ครับตอนนี้เราอยู่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
แล้วก็ ตอนนี้ผม ลงมา standby ที่ที่เกาะยอแล้วซึ่งเป็นภูมิลำเนาเดิมผมก็เป็นคนที่นี่แล้วก็ เกิดที่นี่ หลังจากนั้นก็ ไปเรียนรู้ศิลปะที่ กรุงเทพนะฮะ
ครับผม
เช่นว่าพอช่างศิลปากรซึ่งเขา เขาจะมี หน่วยงานการศึกษาเนี่ยก็เราต้องไปเรียน ที่หน่วยงานของรัฐ ตอนนี้ผมมา standby ที่ที่เกาะยอแล้วกลับมาภูมิลำเนาก็เลยหลังจาก ทำงานศิลปะมาเยอะพอควรเนี่ย พอมาอยู่ที่นี่ก็มาซับกลิ่นไอดั้งเดิมก็คือทะเลสาบก็คือหน้าบ้านของตัวเอง และก็สิ่งที่เคยผูกพันมาตั้งแต่ตอน เด็กๆเล็ก
ครับ
ๆและก็เอากลิ่นอายนั้นน่ะ ที่เคยสั่งสมมาแล้วก็เคยทำงานมาบ้างนะ ในตอนที่เรียนน่ะเราก็ยังเขียนตัวนี้อยู่ เขียนทะเลเขียนบันทึกชอบสเก็ต เขียน ภูเขาเขียนน้ำเขียนเรือ และปัจจุบันก็มาเรียนรู้ ตรงสัมผัสตรงจากธรรมชาติซึ่งเราเคยอยู่ ก็ นำมา เป็นอิมเพรสในชีวิตประจำวัน เขียนบันทึกเรื่องราว เกี่ยวกับการเห็น
อืม
การสัมผัสตรงเช่น ฤดูกาลสีของสีของฤดูกาลและก็บรรยากาศซึ่งจะ มี character มีอัตลักษณ์ของทะเลสาบอยู่ที่เดียวเท่านั้นแหละก็คือ น้ำทะเลสองสามสีซึ่งมีอยู่ที่เดียวเพราะ
อืม
มีน้ำจืดและน้ำเค็ม
ผสมกันอ่า
ผสมอยู่ ยิ่งพอเป็นเดือนสามเดือนสามนี่ก็จะเริ่มแล้วตอนนี้นะ
ครับ
ก็เริ่มมาแล้วตอนนี้เขาเรียกน้ำน้ำทะเลสองสีก็คือน้ำ จืดและ
น้ำจืดน้ำน้ำเค็มมาปน
น้ำจืดจาก ทะเลน้อยทางด้านโน้นมาบรรจบกันจากพัทลุงแล้วก็มาบรรจบกันที่นี่ก่อนที่จะออกอ่าวไทยก็จะมี
อ่า เป็นสองสี
ใช่น้ำจะ
อ่า
น้ำก็จะเหลื่อมแยกกันเป็นส่วนก็คือมีเช่นมีสี
อ่า
กึ่งกึ่งเขียวกึ่งครีมมามาชนกันแต่ว่าถ้านั่งเครื่องบินบ่อยๆเราเราเราก็จะเห็นเลยนะฮะ
ครับผม
ตอนลงตอนขึ้นอะไรพวกนี้ เราก็จะเห็น
อืม ได้ครับ
ซึ่งมันเป็นอัตลักษณ์และก็เป็นเรื่องที่ ท้าทายสำหรับเรื่องเรื่องงานจิตรกรรมและการแสดงออกทางด้านเรื่องสีเนี่ย คือมันไม่ใช่ทะเลสมมุติ
อืม
มันเป็นทะเลสาบที่จริงที่อยู่ตรงเนี้ย
มันคือชีวิตจริงของเราที่เห็น
ใช่ซึ่งซึ่งเมื่อเรา เรียนแล้วก็ผ่านประสบการณ์ของการสร้างงานจิตรกรรมขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำสีน้ำมันอะไรก็แล้วแต่ หรือวัสดุอะไรก็แล้วถ้าถ้าเราแสดงออกเรื่องสีอยู่ยังไงในด้านจิตรกรรมนั้นจะต้องมีเรื่องสีเนี่ยแล้วก็กลิ่นอายของ realistic หรือว่าเหมือนจริงเป็นตัวนำเป็นตัวนำเสมอนะฮะเช่น
อืม
ทะเลปักใต้ ฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกก็ไม่เหมือนกัน
อืม
นะฮะอย่างเช่นว่าฝั่งแปซิฟิกกับอันดามันก็จะไม่เหมือนกันอีก
ได้ครับ ผมเห็นงานเกาะยอที่อาจารย์วาดเป็น landscape ทิวทัศน์เห็นวิธีการทำประมงเป็นอะไรซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทางนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ที่เป็นเสาวางหรืออะไรมันคืออะไรนะอาจารย์อธิบายนิดนึง
อ่าฮะ แต่อันดับเริ่มเนี่ยคือ อ่าเราได้ทอดสายตาไปหาความไกลจากเราที่เคยชินอยู่กับในเมือง
อืม
แล้วเราหวนกลับมาหาธรรมชาติ
ครับ
สัมผัสตรงนี้เราได้สัมผัสของลมได้สัมผัสของมิติเรื่องของความไกลที่มันสุดลิบไกลตา เราก็ นำส่วนนั้นมาใช้มาใช้กับวิถีการดำรงของชีวิตซึ่งซึ่งเขาเคยเป็นอยู่ตั้งแต่อดีตก่อน ผมเกิดด้วยซ้ำไปนะวิถีนี้ยังดำรงอยู่และปัจจุบันก็ยังดำรงอยู่อย่างเช่นว่าที่นี่ใช้เรือหางยาว
ครับ อืม เรื่องยาว
หางยาวก็เรียกว่า เรือเรือหางยาว แล้วก็ติดเครื่องเล็ก
อืม
อะไรพวกนี้นะก็เรียกเรือหางยาวซึ่งมันเป็นอัตลักษณ์ของที่นี่พอขยับไปทะเลที่ทำท่าจะลึกหน่อยก็ก็จะ เป็นเรืออีกแบบหนึ่ง
อืม
เป็นเรืออีกแบบหนึ่ง
ได้ครับอาจารย์
แล้วก็นำวิถีของการ อาศัย กับวิถีการดำรงเนี่ยก็มีเรื่องไซ ก็มีเรื่องไซนะฮะไซ
ใส่หาปลา
ไซนั่งไซอะไรพวกนี้ซึ่งชาวบ้านเขาจะจะใช้ภูมิปัญญาเองในการดัก
อ่า
หาปลาซึ่งมา เลี้ยงในชีวิตประจำวันซึ่งแล้วก็บางทีก็อยู่อยู่ได้ด้วยกับการขาย ขายเรื่องอาหารสำหรับการบริโภคแล้วก็ได้เห็น วิถีการดำรงอยู่ซึ่งจะผ่านมรสุมผ่านแดด
อืม
ผ่านฝน ผ่านฤดูกาล ที่สำคัญก็คือ ให้เห็น ความมุ่งมั่นการต่อสู้
อืม
ของทุกๆวันซึ่งมันเป็นไป แล้วก็
คืออาจารย์เขียนมรสุมที่คนอื่นกลัวเนี่ยให้ออกมาดูสวยดูมีมิติ ว่าเวลาเมฆมันจะตกพระอาทิตย์มันจะลอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอันนี้คือมุมมองของศิลปินเนี่ย
ครับครับ คือ พอไปอยู่ที่อื่นเยอะๆแล้วกลับมาอยู่ที่นี่เราได้สัมผัสในความเป็น โรแมนติกสำหรับผมนะ
อืม
เป็นโรแมนติกกึ่งคลาสสิก เพราะว่า ช่วงแสงเนี่ยจะมาบางช่วงนอกนั้นจะพอเมฆเยอะเนี่ยมันจะ ปิดเป็นแผ่นเงาของทะเลสาบ
อืม
เรานั่งแค่สามนาทีเนี่ยบางทีก็เกิดการเปลี่ยนแล้ว
การเปลี่ยนแปลงเห็นที่สิ่ง
เกิดการแผ่นเงา ของ เมฆเนี่ยเข้ามากระทบบนผืนน้ำ กับ น้ำที่เป็นอัตลักษณ์ของ ทะเลสาบสงขลาเนี่ยก็ทำให้เกิด ความงามที่เราสัมผัสได้อย่างหนึ่งคือความกลมกลืนความเป็น harmony ซึ่งเป็นการคิดในเรื่องของ
อืม
เทคนิควิธีการอย่างเช่นว่าพวกนี้เป็นสีน้ำมันหมดที่มาเขียนเพราะว่าต้องการให้
อา
ให้เกิดเรื่องของ มิติกำลังในเรื่องของระยะซึ่งสีน้ำมันเนี่ยจะจะ เป็นวัสดุพิเศษที่สามารถ ให้เกิดคุณค่าทางด้านการเห็นเหล่านี้ได้ผมจะทำเรื่องไอ้ความเป็นความเป็น
อืม
harmony ความกลมกลืนของสีนะโดยมากแล้วจะจะเน้นไปในทาง เรื่องของสีเรื่องของอากาศเรื่องของ atmosphere of color อะไรพวกนี้
อืม
แล้วก็เรื่องของ ความเป็นกลิ่นอายของ สีประจำตัวของวัตถุนั้นๆตามที่เราสายตายังดีอยู่นะ
ครับผม
เราก็พยายามตีโจทย์ ในเรื่องของการเห็นเนี่ยให้มาเป็น realistic เพื่อแสดงความกลิ่นอายของความเป็นทะเลสาบและก็วิถี
อืม
ผมจะมองแบบ กึ่งนามธรรมซะมากกว่าให้เป็น abstract ซะมากกว่า
ครับผม
เรือนี้จะเป็นตัว เป็นตัวประกอบของการเห็นซึ่งที่มีอยู่
อืม
แต่โดยมากแล้วผมจะจะ ให้ความรู้สึกทางด้าน atmosphere ทางด้านบรรยากาศทางด้านไอ ความกลมกลืนของธรรมชาติที่เรามองเห็นและก็สัมผัสอยู่ทุกวันทุกวัน ก็ยัง อยากจะทำงานในเชิงของ realist แบบนี้อยู่ตลอดเพราะว่า
อืม
เออ จะต้องทำความเข้าใจไปเรื่อยๆเพราะว่าศิลปะมันไม่มีมันไม่มีการจบสิ้นแล้วก็มันไม่มีสมบูรณ์นะฮะยังไงพรุ่งนี้มันก็ต้องคงจะสวยกว่างานเหล่านี้แหละอันนี้เป็นการเริ่มต้นเพราะว่า
ครับผม อืม อาได้
พอ มีอาชีพ การสอนเป็นครูแล้วซึ่งเราได้ถ่ายทอด ปัจจุบันก็เป็น เป็นศิลปินอิสระ
อืม
แต่ก็นั่นแหละปลดเกษียณแล้วแล้วก็เพิ่งมาเริ่ม ต้นใหม่กับ
เป็นที่เก่า
อ่ากับพื้นที่เก่าที่เราเคยผูกพันแล้วก็มีกลิ่นอายซึมซับอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแหละ ได้มาปฏิบัติจริงได้มาเรียนรู้จริง และ ก็คงเป็นเป็นเป็นเช่นนี้นะเมื่อเวลาผมเดินทางไปไหนผมก็ต้องบันทึก
อืม
สิ่งเหล่านี้